เหมือนขูดมะพร้าวไหม คุณผู้ชมทำไมต้องเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวด้วยอ่ะ เปิดคลังสารดีวันนี้นะคะมาพร้อมกับท่าขูดมะพร้าวนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนคงรู้กันแล้วว่าการขูดมะพร้าวเนี่ยต้องใช้กระต่ายขูดมะพร้าวซึ่งเป็นกระต่ายที่อะไรไปจับมาได้จากในป่าไม่ใช่เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เขาเอาไว้ใช้ในการขูดมะพร้าวนั่นเองนะคะแต่จะบอกว่าเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมต้องเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวค่ะทำไมไม่เรียกแมวขูดมะพร้าวหรือหมาขูดมะพร้าวอ่ะวันนี้จะพาไปหาคำตอบกันค่ะซึ่งจะบอกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวนะคะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ขูดเนื้อมะพร้าวเพื่อคั้นกะทิแล้วนำไปประกอบอาหารหรือทำขนมต่างๆนั่นเองโดยทำจากแผ่นเหล็กบางๆค่ะตัดเป็นรูปโค้งมนค่ะแล้วก็มีการตะไบถูตกแต่งเพื่อทำเป็นฟันซี่เล็กๆนะคะทำให้แหลมคมนะคะซึ่งจะเรียกว่าฟันกระต่ายแล้วจากนั้นก็จะนำมาประกอบกับเดือยเก้าอี้ค่ะซึ่งเป็นเก้าอี้ไม้นะคะส่วนมากจะทำเป็นรูปกระต่ายซึ่งสาเหตุที่เรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวนะคะก็เนื่องมาจากเหล็กที่ใช้ในการขูดเนี่ยเขาก็จะมีความแบบยาวแหลมเหมือนกับฟันของเจ้ากระต่ายนั่นเองค่ะก็คือประกอบติดกับไม้ใช่ไหมที่ทำเป็นรูปกระต่ายแต่ถึงแม้ว่าจะทำเป็นรูปสุนัขรูปสิงห์รูปหนูหรือรูปเต่าชาวบ้านก็จะยังเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวอยู่ดีค่ะแต่ว่านอกจากคำว่ากระต่ายขูดมะพร้าวแล้วนะคะยังมีคำอื่นๆที่ใช้เรียกอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคำว่าเหล็กขูดค่ะที่พูดกันมากในภาคใต้นะคะและคำว่าแมวที่พูดกันมากในภาคเหนือค่ะโดยเมื่อดูความนิยมในการใช้คำศัพท์นะคะคิดเป็นร้อยละนะคะยกเว้นคำว่ากระต่ายขูดมะพร้าวที่นิยมกันมากที่สุดก็คือจะเป็นคำว่าเหล็กขูดนั่นเองนั่นอย่างนี้คือยังไงถ้าเราแบบว่าอยากจะทำเป็นรูปปิกาจูก็คือเป็นปิกาจูขูดมะพร้าวได้ไหมแต่ถึงยังไงแล้วคุณผู้ชมจิมมี่มองว่าเป็นความเคยชินที่เรียกติดปากกันมาค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบผงซักฟอกที่เราเรียกกันว่าแฟบใช่ไหมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเรียกว่ามาม่าแต่บางทีเราอาจจะไปซื้อไวๆหรือว่าไปซื้อยำๆแบบนี้อันนี้มันเป็นเรื่องความเคยชินฉะนั้นเรื่องการทำแบรนด์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต